ดื่มนี่หน่อยไหมคะจะได้สดชื่น
ขอบใจนะครับ
แล้วก็ เรื่องเมื่อคืนพายขอโทษแทนแม่ด้วยนะคะที่จู่โจมพี่ภูมิแบบนั้นอะ
เฮ้ย คุยอะไรกันน่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ๋อ คือ พี่ภูมิกำลังดุพายเรื่องงานอยู่อะค่ะ พายขอโทษด้วยนะคะพี่ภูมิคราวหลังพายจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะ
อืมดี ไปได้แล้ว
ค่ะ
มึงเป็นอะไรของมึงวะฮะมึงเป็นอะไรทำไมชอบหาเรื่องดุด่าน้องเขาตลอดเลย ขี้บูลลี่นะมึงอ่ะอย่าให้กูเห็นอีกนะ
ต้องให้อมนะ
พี่พายเรื่องมาดีมากครับ